สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ที่ช่องเอกรัฐฟาร์มนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัวหลังคานะครับ ก็จากภาพที่เราโชว์ให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะสงสัยหรือเปล่าครับว่าไอ้ตัวหลังคาเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงนะครับ มันถึงมองไม่เห็นหลังคานะครับ ก็โดยส่วนตัวผมก็จะชอบดีไซน์บ้านแบบโมเดิร์นนะครับ เรียบๆนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมทรงกล่องนะครับ ก็วันนี้ เราก็จะมาลอง ทำให้ดูนะครับว่าไอ้ตัว หลังคาแบบนี้นะครับ มันทำยังไงนะครับ ก็จริงๆมันก็ยังมีหลังคาอยู่นะครับ มันไม่ได้ไปไหนนะครับ มันก็อยู่ใน บนบ้านนี่แหละ แต่ว่ามันจะถูกแอบไว้ด้วยผนังด้านข้างด้านหน้านะครับ เพื่อปิดไว้นะครับ ก็ ตัวภาพนะครับ เราก็เพิ่มตัวเหล็กด้านบนขึ้นมาอีกนิดนึงต่อจากไอ้ตัว หลังคานะครับ เพื่อเอาไว้ติดผนัง เบานะครับ เพื่อเอาไว้ปิด หลังคาไม่ให้เห็นนะครับ การทำงานมันก็จะ ยุ่งยากขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็หลังคามันก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากมัน ไม่ได้บังทุกส่วน ผนังนะครับ มันอาจจะมีน้ำซึมหรือเปล่านะครับ ในอนาคตเราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราก็มาลองทำดูนะครับ จะได้รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อยู่เลยเนี่ยเห็นไหมทุกคนดู ยังห่างอยู่
ชิดยัง เนื่องจากไอ้ตัวนี้นะครับเหล็กโครงเรามันไม่มีเสากลางนะครับทำให้ตัวคานข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันอ้าออกนะครับทำให้ตัวจันทันตรงกลางเราเนี่ยมันไม่ชิดกับ คานด้านหน้านะครับ ทีนี้วิธีการปัญหาเราก็เลยใช้เชือกนะครับ มารัด คานหน้าหลังแล้ว ก็ดึงให้มันมาชิดกันนะครับ
นั่นแหละ ประมาณนี้เอานี่ เราไว้แก้ปัญหาโดยใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้ครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเราใช้ PVC มัดกับเชือก แล้วก็มีเชือกอันหนึ่ง แล้วก็ใช้ลวดด้วย
ครับอันนี้ก็จาก การตักตำทำงานมาหลายวันนะครับ เราก็จะได้ตัวโครงหลังคาแล้วนะครับ ตัวโครงหลังคานี่ก็ ใช้ระยะห่างแป1 เมตรนะครับ ระยะห่าง โทษทีระยะห่างจันทัน1 เมตรนะครับ ระยะห่างแปก็อยู่ที่ประมาณ60 เซนนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับยึด ตัวฝ้าด้านในด้วยนะครับ ก็ยุคนี้เราก็ต้องมา มุงฉนวนนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ ตัวฉนวนที่เราใช้นะครับ ก็จะใช้เป็น PE นะครับ ขนาด 1.2 คูณ 20 เมตรนะครับ ประมาณ 20 เมตรนะครับสำหรับบ้าน6คูณ3นะครับ ก็จะเป็นฟอยล์1ด้านนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะมี2วิธีนะครับ คือติดตั้งใต้แปนะครับ กับติดตั้งเหนือแปนะครับ การวิธีติดตั้งของเราก็จะเป็นการติดตั้งที่ลักษณะที่เหนือแปนะครับ ก็คือวาง พาดไปบนแปนะครับ ก็วางพาดไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรยึดนะครับ เอาตัว หลังคาทับไว้นะครับ ก็ติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงการมุงหลังคานะครับ จากภาพนะครับเราทำตัว ผนังด้านในไว้ก่อนนะครับ โดยใช้ผนังเบานะครับ ไฟเบอร์ซีเมนต์มาติดไว้กับโครงที่เราทำ ด้านบนนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับติดตั้งแผ่นครอบข้างครับ แล้วก็เอาไว้เป็น แนวให้ตัวแผ่นหลังคาเนี่ยมันไปชนชิดนะครับ ตัว flashing นะครับไอ้ครอบชนผนังนะครับ ก็ถ้าไปสั่งที่ร้านเมทัลชีทก็ลักษณะตามภาพนะครับ เอาไว้ใช้ครอบชนกับผนังแล้วก็ปิดหลังคาด้านบนนะครับ ลักษณะการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานหลังคานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับ เพื่อนๆนะครับ ก็ตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ จะมาทำตัว ตรงระเบียงนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
เอ
ว้าว
มาค่ะทุกคน
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเอกลักษณ์ฟาร์มนะครับนี่คือน้องเตี๋ย
และแม่ของเขาค่ะอืม
โอ้ แม่ของเขาแล้วก็ลูกชายเขาอันนี้คือลูกชายเขาครับ ดูสภาพหน้าน้องนี่ดีใจมากเลย
<laughs>
คุณเอกลักษณ์ฟาร์มทำอะไรอยู่ครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วคือเชื่อมเด็กกันแหละ ไม่สนใจเลยไม่คุยกับผมไปดีกว่าเที่ยว ทำเป็นกำลังใจให้เตี๋ยวนะ เตี๋ยวให้กำลังใจพ่อนะ สู้
กระตู้
สู้ เตี๋ยวพูดหน่อยเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับทำไงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเตี๋ยวทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำอะไรอยู่ อ๋อตอนนี้เตี๋ยวกำลังใช้ครีมอยู่ หน้าใสก็ทีเดียวเชียวแล้วคนละครีมครับอันนี้คือ ครีมนั่นเอง หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามา เอ๋ ยิ้มหวานให้ผู้ชมดูหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้ม
น้ำหน้าหมูเลยครับน้ำหน้าหมู
เอาน้ำหมูด้วยโกรธไงโกรธโกรธ
ปีน
โกรธมีปีนด้วยร้องไห้
ปีนปี
โอเค สวัสดีผู้ชมก่อนสวัสดีกัน
กา
ระวังนะครับระวังหัวร้านด้วยครับ
สวัสดีครับ
มาวิ่งไปไหน มาวิ่งไปไหนมาวิ่ง
ขอจบแป๊บ
ไม่กด
ขอจบรายการเตี๋ยวพาทัวร์วันนี้บ๊ายบาย